สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะ กับมื้อนี้วันที่9สิงหาเนาะพี่น้อง ตอนนี้แต่อยู่ที่โรงเรียนของ น้องลูกตาลเด้อพี่น้องจ้า ตรงนี้ เพื่อที่ สิมาอีหยังเนาะพี่น้องมา ร่วมกิจกรรม วันแม่ ของทางโรงเรียนจัดกิจกรรมขึ้นมาเนาะพี่น้องพอดีมาจอดข้างล่างค่ะพี่น้องเที่ยวก่อนนี่มันเป็นงานอยู่นี่เนาะที่ นายอำเภอเพิ่นมาจัดงานจัดหยังอยู่ค่ะแต่ว่าเตยบ่ได้ออกมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าเครื่องเสียงเต็มเลยจ้ะ คราวนี้ก็เลย
สำหรับคุณโยมที่เดินทางมาถึงแล้ว
เพิ่ง มีโอกาสได้เข้า
ขอท่านมา
มาในบริเวณโรงเรียนน้องลูกตาลเนาะจ้ะ
ใส่บาตรถวายหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอก็เรียนเชิญมา
มาเบิ่งค่ะอันนี้ค่ะ
ตรงนี้ได้เลยนะครับที่ศาลา
นะคะ
แท่นนะครับเพราะว่า
เพิ่นจัดงานอย่างใหญ่พุ่นเด้จ้าพี่น้องแต่ว่าเตยบ่ได้มา
เมื่อถึงกำหนดการเวลาแล้ว เราก็จะให้ท่านโยมได้เดินมาใส่ตรงนี้อีกนะครับ
นะคะ แล้วก็
ในส่วนภัตตาหารหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอก็มาใส่ไว้ก่อนได้เลย
ตอนนี้เตยก็เลย พอมาถึงที่งานค่ะมาถึงที่งานแล้วก็
ส่วนสำหรับคณะสงฆ์ที่ออกรับบิณฑบาตก็จะได้
บริเวณงานของน้องลูกตาลพุ่นเด้อพี่น้องเด้ออยู่ด้านใน
ทำการออกรับบิณฑบาตอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะได้เดินทางกลับไปเนาะ
เตยยังบ่ทันได้เข้าไปค่ะ เดี๋ยวจั่งค่อยสิเข้าไปเนาะพี่น้อง
สำหรับคุณโยมที่จะใส่บาตรถวายหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอก็ขอเจริญพร
เดี๋ยว
มาใส่
เนาะพี่น้องแป๊บนึง
ไว้ก่อนได้เลย แล้วเราก็จะใช้ภัตตาหารตรงนี้แหละเป็นตัวเป็นที่
โอ้ พี่น้องจ๋า
เราจะบุญร่วมกัน สำหรับปัจจัยที่จะร่วมถวายเป็นการเทศการธรรมหรือว่าถวายพระสงฆ์ก็ขอเจริญพรร่วมศรัทธาสำหรับคุณครูเตรียมเงินไว้ลงทะเบียนตรงนี้นะ
เตยก็ได้เตรียม ของเพื่อที่จะมาทำบุญพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่น เฮ็ด บุญ ข้าวสารอาหารแห้งนำพี่น้องจ๋าใส่บาตรเนาะพี่น้อง
เพื่อ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเบิ่ง
เพื่อ
บริเวณงานนะพี่น้องจ๋า
นี่ ประชาสัมพันธ์นะครับท่านผู้ปกครองนะครับ
เด้อ ไปค่ะ
น้ำดื่มนะครับน้ำดื่มบริการตัวเองนะครับอยู่ด้านหลังจะเป็นน้ำเย็นนะครับแช่ไว้นะครับแล้วฝั่งนี้นะครับจะ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งกัน บริเวณทางหน้าที่เพิ่นจัดงานมื้อนั้นเนาะพี่น้องเตยก็บ่ได้มา
เป็นกาแฟอบเทียมนะครับในระหว่างช่วงที่รอความพร้อมท่านผู้ปกครองท่านใด
เครื่องเสียงมันดังเนาะก็เลยบ่
อยากจะรับประทานนะครับอยากจะดื่มน้ำดื่มกาแฟนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับ
อันนั้น นี่เด้อพี่น้องจ๋าเบิ่งดูเพิ่นจัดงานดีดีพี่น้องจัดงาน
ไม่ต้องเกรงใจนะครับทางโรงเรียนจัดไว้เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับให้คุณพ่อคุณแม่ของเรา
จัดสถานที่ให้
บริการตัวเองนะครับ
เฮาได้ ลงมาถ่ายรูป เป็นวิวธรรมชาติที่สวยงามเด้อพี่น้องจ๋า นี่เด้อค่ะ สถานที่ที่ นายอำเภอเพิ่นมาดำนาพี่น้องจ๋า เดี๋ยว สิพาพี่น้องเฮาย่างเข้าไปในงานเนาะพี่น้องเนาะ ไป อันนั้นคือบริเวณงานที่เพิ่นจัดสถานที่ จัดงานให้ วันแม่เนาะพี่น้องไปเฮาย่างไป โอ้ เฮามาพ้อผู้ใด พี่น้องจ๋าเฮามาพ้อผู้ใดเฮามาพ้อผู้ใดสวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปสั่น
ในช่วงนี้นะคะขอ
เฮามาพ้อผู้ซอยเด้อพี่น้องจ๋า
อนุญาตเรียนแจ้งกำหนดการนะคะให้กับ
อุ้ยต้นอันนี้เอาไปปลูกได้บ่หือ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านและท่านผู้ปกครองทุกท่านได้ทราบนะคะ
นี่แม่ พี่น้องจ๋า ป๊า
กำหนดการแรกของเรานะคะ
ด ต้นผัก ผักกระโดนพี่น้อง
จะเริ่มประมาณ
หือสิบ่ได้มาขอคุณครูไปปลูกติบาดนี้
8:30 น. ค่ะพระครูสิริเมตตาธรรมเจ้าคณะอำเภอภูเขียว
พุ่นน่ะพี่น้องเบี้ยน้อยหลายหลาย เดี๋ยวสิพาพี่น้อง
จะมากล่าวคำอาราธนาศีลนะคะจากนั้นจะเป็นพิธีมอบวุฒิบัตรนักธรรมชั้นตรี
เข้าไปในงานเนาะ จ้ะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปในงานกันค่ะพี่น้องค่ะ จ้ะ
โดยพระครูสิริเมตตาธรรมค่ะ ซึ่ง
ไปค่ะพี่น้อง
เป็น
เข้าไป
วุฒิบัตรที่ลูกๆของเรานะคะชั้นประถมศึกษาปีที่6ในปีนี้ได้เข้าสอบนักธรรม
ในงานกันเด้อพี่น้องจ้ะอันนี้คือบริเวณงานของ
ชั้นตรีตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะตั้งแต่เด็กๆอยู่ป .5 จากนั้นค่ะจะเป็นการมอบทุนนักเรียนแรงดีมีคุณธรรม
โรงเรียนของน้องลูกตาลเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือบริเวณงานเพิ่นค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือทางนี้คือแดดแท้พี่น้องไปตักเขาไปนั่งบ่
ซึ่ง คุณครูประจำชั้นได้คัดเลือกนะคะ
หรือจั่งใดพี่น้องจ๋า
ชั้นละ1คนนะคะ
ไปไป
จากป.1 ถึงป.6 ก็จะรับทุนทั้งสิ้น6คนค่ะ
ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งงานเนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะ เอาติ ฉันก็บ่ได้ใส่แบบถุงเป็นถุงมาเตี่ย
ใส่กระทะแล้วโอเคน้องเอาพันมา
ติ บ่ฉันบ่ได้ใส่เป็นถุงแม่ค่ะพี่น้องจ๋าไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งในงานของ วันแม่ที่เพิ่นจัดงานกันเนาะค่ะ ไปฟังคุณบ่ เอาไปฟังคุณไปสวัสดีค่ะ ไปพี่น้องจ๋าไปเฮาเข้าไปนั่งข้างในกันอันนี้งานของน้องลูกตาลมื้อนี้ถ่ายได้เด้อเพราะว่า บ่มีดนตรีบ่มีเสียงดนตรีเนาะ
ประชาสัมพันธ์ถึงนักเรียนชั้นป.6 นะคะ นักเรียนชั้นป.6 มาเตรียมตัวสำหรับพิธีรับมอบวุฒิบัตรถอดรองเท้าเลยค่ะลูก
มีแต่ผู้งามๆพี่น้องจ๋าวันแม่มื้อเนี่ย แม่แต่ละผู้ละคนมีแต่คนสวยๆค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องชมในงานก่อนเนาะพี่น้องจ๋า เบิ่งบริเวณในงานเชิญค่ะ เดี๋ยว โอ้เด็กๆเข้ามาเต็มเลยค่ะ
ค่ะขออนุญาตเรียนแจ้งกำหนดการเพิ่มเติมนะคะ
อ่ะ
หลังจากที่
เจ้าของสวนกล้วยค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้เจ้าของสวนกล้วยเจ้าของ
รับมอบวุฒิบัตรและมอบทุนการศึกษาแล้วนะคะยังมี
อันนี้เจ้าของ ก่อสร้าง
การรับมอบหนังสือชมรม
เสาปูนเด้อพี่น้องเด้อ เสาปูนก่อสร้างเด้อไปพี่น้องไปเดี๋ยวสิพาเข้าไปทางไหนจ้ะ
ซึ่งมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะบริจาคมาจาก
ต้าวลูกตาลอยู่ไสน้อ ไปไปไปพี่น้องไปย่างไปไปเดี๋ยวไปล่ะย่างไปลูก
จากนั้นเมื่อ
เอ้าบุล่ะเบิ่งลุงเราได้หยังมาเนี่ยหนลุงเอาหยังมาฝาก
พิธีนะคะรับมอบวุฒิบัตรและ
พี่น้อง
ทุนการศึกษารวมถึง
น้องจ๋ามักตัวใดบอกเนี่ยเด้อพี่น้องแต่ว่า เบิ่งอีลุงก่อน อีลุงเราบ่อยู่ซื่อๆอีหลีเด้อพี่น้อง
ก็จะเป็นการ
เดี๋ยวเด้อจ้าลุง
ทำบุญตักบาตร
เดี๋ยว ค่อยพ้อกัน
นะคะให้กับนักเรียน
จ้า ของอีหลาเจ้ของน้องดีมจ้า
เมื่อเสร็จพิธีสงฆ์แล้วนะคะหลังจาก
จ้าเอามันมาลุง จ้าโอเคค่ะ
ทำบุญตักบาตรก็สามารถลุกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปไปไปอีแม่ไปเนี่ยลูก
จากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีการ
ไปค่ะพี่น้องทางนี้มันแดดเนาะพี่น้องเขาบ่มานั่ง
วันแม่แห่งชาตินะคะ
เขามานั่งฟังบ่แดดพี่น้อง ฟังมันแดด โอ้ยมันก็แดด โอ้ยแดดแดด แดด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 พี่น้องเอ้ยแดดแดด ค่ะ นี่คือบริเวณงานภายในงานวันแม่ของ โรงเรียนน้องลูกตาลกับน้องเชอรี่ด้วยค่ะ อันนี้แม่น้องเชอรี่แม่น้องเชอรี่ก็เป็นหมู่กันกับเตยเชอรี่ก็มาเป็นหมู่กันกับ น้องลูกตาลอีกอันใดคะ อันนี้บ่ได้ไล่แต่อัดคลิปแต่อัดคลิปเดี๋ยวเตยลงช่องเตย เดี๋ยวสิพาไล่สดอยู่
นักเรียน
บ่จ้าแต่อัดคลิปลงคลิปไปเบิ่งคลิปเด้อ
ชั้นป .3 ป .4 ป .5 เดี๋ยวไปเข้าแถวที่หน้าห้องพี่ป .5 ป
จ้าเบิ่งคลิป บ่ค่ะเบิ่งคลิปช่องต้าวลูกตาล
.6 ก่อนนะคะลูก
channel ใน YouTube ช่อง YouTube ค่ะ
ป .1 ป .2 ป .3 ป .4 ป
จ้า ฝากช่อง YouTube นำเด้อพี่น้อง
.5 นะคะ เดี๋ยวไปเข้าแถวที่บริเวณ
เอาทิชชู่ปะ บ่ได้มาใส่บาตรดอกทิชชู่นะ
หน้าห้องของพี่ป .5 ป .6 ก่อนนะคะ
ทิชชู่บ่ได้มาใส่บาตรเด้อพี่น้องเด้อ ของใส่บาตร นี่พี่น้องพูน บริเวณงานเพิ่นพี่น้องเอ้ย อันใดคะ โอ้ฮ้อนแฮงฮ้อนคัก เอาใส่ในกระตาข่อยเนี่ย วางน้ำกันโลด เนาะ วางน้ำกันเนาะพี่น้อง นึกเลย อยู่ทางหลัง
นักเรียนที่อยู่บนอาคารนะคะป .1 2 3 ได้ยินไหมเอ่ย
ลูก ข่อยบ่ได้ดีเด่นเนี่ยข่อยไปนั่งทางหน้าเถาะ
ไปเข้าแถวที่หน้าห้องพี่ป
เนาะพี่น้อง
.5 ป .6 นะคะ
พุ่นเด้ อ เอาพี่น้องคะเดี๋ยวค่อยมาพบพ้อกัน EP 2เนาะตอนที่เฮาสิทำบุญ จังได๋มาพ้อกันอีกเที่ยนึงจ้ะขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องต้าวลูกตาล channel ให้นำแน่ฝากสมเนี่ยสมหมูคำมอดนำเด้อพี่น้องจ๋า
ฝากกะหรี่ปั๊บ
ฝากกะหรี่ปั๊บนำเนี่ยพี่น้องจ๋าเด้อกะหรี่ปั๊บแม่สุภาพ
แม่เชอรี่
โอ้แม่เชอรี่แม่สุภาพ กะหรี่ปั๊บแม่เชอรี่พี่น้องจ๋าฝากในเด้อพี่น้องเนี่ยนี่เจ้าของค่ะแม่ของเชอรี่ค่ะเพิ่นเป็นคนเฮ็ดขนมส่วนแม่ของต้าวลูกตาลเฮ็ดสมเนี่ยสมหมู เอาจังได๋ก็พบกันมื้อใหม่จ้าสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า